จัดเข้าไปเลยพี่น้อง เอาเทลงไป เริ่มจะเป็นสีแล้วค่ะ
น้ำหอมจ้า
อันนี้คือน้ำหอม
ใส่ขวดใหญ่ๆจ้ามันจะได้หอม
กันเสียเลย
เสียก็ใส่แล้วจ้า
อันนั้นขวดอะไรสีขาวๆ
ตัวนั้นขยับแล้วหอมค่ะ
โอ้ ขยับละหอม
ติงบ่ได้ ติงบ่ได้แห้งมันหอม
ได้ได้ได้
เข้าใจบ่
อันนั้นคืออะไรเนี่ย
ขยับแล้วหอมค่ะ
โอ้ดีๆว่าเป็น
มันแพงนะมันนี่เน้นนี่ละค่ะอุ้ยฟองถือหอมเลยค่ะ ฟองถือ
ว่าดีๆ
ละหอม เมื่อดาจะคิดอยู่ เตรียมผสมน้ำยา
ถ้าถึงสีแล้วขอเทเลย
ขั้นตอนสุดท้ายก็ลงสีค่ะ
ขอบคุณทุกการสนับสนุน ลงไปเลยค่ะ
คือบอกว่าใส่สี
ใส่ไปเลยเขย่าเขย่าสีได้หัน ได้สีมันแตกไหม
โอ้เขาใส่สีก่อนแล้วค่อยใส่ นั่นกูใส่แม่ก่อนเลยก่อน
ถ้าใส่สีลูกขอใส่
อย่าเคยเด็กเล่นเลยผิดขั้นตอนไปแล้ว
ลืมทางมันบ่เป็นแล้วมั้ง เอาสีมาใส่สี
บ่ขอใส่
สีค่อยๆเทลง
อาเทศแล้วค่อยๆค่อยๆเทลูก
จะกวนไปนี่ยังเขาสี
ไปหุ่นไปข้างหน้าค่อย
ที่ต้องแห้งไหลมันบ่นั่นเด้
ไปข้างพูนค่อยๆยองงอกก่อนเด้อ มาบังนี้
มาขยับมา
หืม
เอาของกล้องเขาอยู่นี่
ยากเนาะแพม
เราจะให้ไอ้แม่ไม่ใส่กระดาษ
ค่อยๆมึงเห็นบ่ฟงถือก่อนนะ
เออเลย
นั่นน่ะเอามาเทลงไหมเหรอ
ค่อยๆเอาเทเทเท เริ่มเป็นสีแล้วพ่อลูก
เทลงไปเบิดหั่นน่ะค่อยๆเออค่อยๆไป
ว้าว
มันคือสีเนี่ย
อืม
อันนั้นมันออกสีม่วงนี่หว่า
อืม
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ฝ้าเลย
เออ วานไห้บ่ถือเนี่ย น้ำล้างขวดลงมาซ้ำ เทใส่
เบิ้งแม่ค่อยให้
คนละสีตัวนี้ เนาะ
อืม
โอ้สั่งสีหนึ่งเอาว่าสีหนึ่งเนาะ
ว้าวขั้นตอนสำเร็จ เสร็จสิ้น
ปิดฝาไว้
สมบูรณ์ หวานหวาน
สวยงามมากๆเลย
เปิดไฟไว้ไอ้พวกเราเติมน้ำเข้าตู้เย็นหิน
เสร็จแล้ว
มันก็